I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
Wow.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกม Caishen Wins หรืออาแปะน้อยลูกรักเรานะคะทุกคน วันนี้ก็พาทุนมาที่สามร้อยกว่าๆนะคะทุกคน เออ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็มาดูนะคะ รอบนี้จะได้กำไร รอบเช้าเราจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มพูดคุยกลุ่มนัดทางก็จะเม้นแรกเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะคะ พาทุนมาที่สามร้อยหกสิบสองนะคะทุกคน รอบเช้าเลยนะคะทุกคนนี่ตื่นเร็วนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ รอบเช้านี้มันจะจะจ่ายให้เราไหมคะเนาะทุกคนแบบเออมันจะแตกให้เราหรือเปล่านะคะ คือแบบกลางคืนมันก็ยังไม่ค่อยจ่ายเลยทุกคน คือมันแข็งจริงๆอะทุกคนเออแล้วก็เลยลองเปลี่ยนแบบเออลองเล่นตอนเช้าดูนะคะ ก็เบสห้าเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุนสามร้อยของเราก็เหมือนเดิมนะคะสามร้อยหกสิบสองค่ะวันนี้เออ ก็รอบนี้ถ้าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะมันแข็งอะทุกคน เรามีเอากำไรกลับมาสักนิดสักหน่อยก็ได้ หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็เอาทุนเรากลับมานะคะทุกคน อย่าไปโลภมากนะคะทุกคน คือถ้าโลภมากยังไงมันมันมีได้ มันไม่มันได้ก็ได้จริงอะทุกคน แต่มันได้ไม่สุดอะทุกคน แล้วมันก็จะแบบเออ เออนั่นแหละทุกคน เออหมเข้าไปยังไงต่อทุกคน มาดูนะคะ รอบเช้าเราจะเอาเรื่องหรือเปล่านะคะ แปะนะคะทุกคน ลูกรักเราเลยทุกคน ไปซื้อ free spin กันเลยแล้วกัน ไปหมุนนะคะทุกคน ของเราก็เหมือนเดิมเลยทุกคน ไปข้างล่างก่อนนะคะ สเต็ป อย่าบอกนะ โอ้โหทุกคนแล้ว แห้วตั้งแต่รอบแรกเลยทุกคน โอ้โห เหลือหกสิบสองแล้วจะเอายังไงทีนี้ เดี๋ยวนะ จะไปต่อหรือว่าหยุดดีทุกคน มา มาแล้วก็ต้องเออเอาให้หมดนะทุกคน มันมันได้แล้วมันต้องแบบ มันเสียแล้วมันต้องได้บ้างอะทุกคน เออ โอ้โห แค่ตั้งแต่รอบแรกเลยอะทุกคน ยังไงต่อเคแถวสองนั่นแหละ ยังไงต่อเอแถวสามแบบนั้นแหละทุกคน ยังไงต่อ ยังไงอยู่ทุกคน scatter อีกตัวนึงยังไงต่อ ยังไงต่อทุกคน มาให้เราแล้วนะคะทุกคนโอ้โหถือว่าเป็นคุ้มนะคะที่เรารออยู่ทุกคน คือเมื่อกี้จะปิดแล้วนะคือจะไม่เล่นแล้วแบบ fail ไปเลยทุกคนโอเคยังอยู่แล้วยังมาให้เรานะทุกคนไปเลยค่ะไม่หมุนนะคะทุกคน เออไม่หมุนก่อนนะคะมันเข้าให้เราฟรีแล้วอะทุกคน ยังไงต่อ ยังไงต่อแห้วไปแล้วสองนะทุกคน ยังไงแห้วต่อไหม ยังแห้วอีกทุกคน อีกฟรีสี่ free spin เรายังแห้วอีกทุกคนโอ้โหมาชั้นนี้เข้าไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไปเลยจ้ะยังไงต่ออะไรไหมไม่ไหลแล้วนะคะ มา รางวัลก้อนโตเรานะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะทุกคน ไปเลยค่ะ สามสอง free spin เรา มาเอาแปะนอนยังไงต่อโอ้โหเสียดายชิงช้ำไม่อยู่แถวแรกแล้วนะทุกคนมันไปอยู่แถวกลางๆโอ้ยยังไหลทุกคน ห้าร้อยสี่สิบโอ้โหทุกคน มาเขาให้ช็อตช็อตนี้ซุปเปอร์หกร้อยห้าสิบแปดทุกคนยังไงต่อจะปิดอย่าบอกว่าปิดเกมไม่สวยนะคะ โอ้โหอย่าบอกว่าแห้วนะคะรอบสุดท้ายก็แห้วอยู่ดีค่ะ โอเคถือว่ามันจ่ายให้เรามาแปดร้อยสองแล้วทุกคนได้กำไรกลับมาแล้วนะคะโอเคเราหมุนต่อนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องซื้อ free spin ต่อเลยทุกคน รอบนี้ถ้าซื้อแล้วแบบเออยังไงก็ค่อยว่ากันนะคะทุกคนไปค่ะ โอเคไปเลยค่ะ เลกำไรเราอีกหกร้อยนะคะทุกคน ขอหมุนสักนิดนะคะทุกคน นี่ถ้าหลุมดำก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ โอ้โหไม่ทันขาดคำจริงๆด้วยทุกคน โอ้โหไปเอาเรื่องเอาเด็ดสิบ ทุกคนไม่แนะนำให้โลภมากเหมือนเรานะคะทุกคนคือเออ ของแบบนี้มีได้มีเสียก็จริงทุกคนแต่แบบเออเรามาแล้วอ่ะทุกคนอย่า แบบเออให้ได้สักนิดนะทุกคนพาตัวมาสามร้อยเลยจะให้ขับตัวเปล่าไม่ได้ทุกคน แต่กำไรเราเราไม่เอาเยอะนะคะทุกคนแต่ถ้าได้เยอะก็ฟุกนะคะมันอยู่ที่ดวงแต่ถ้าได้นิดได้หน่อยก็ถือว่าได้แล้วก็พอนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะถ้าอยากให้ทำคลิปไหนก็ สอบถามใต้คลิปได้นะคะเม้นแรกเลยทุกคนเออ ไปต่อนะคะทุกคนเราจะเอาไปสิบสองกับสิบแปดพอนะคะ โอเคไปเลยนะทุกคนไปเยอะไม่ได้กลัวมันตกหลุมดำอะทุกคนแล้วจะเสียดาย มารอบนี้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะทุกคนแห้วไปแล้วหนึ่งจ้ะยังไงต่อยังแห้วอีกแล้วค่ะทุกคน เก้า free spin เรายังไงต่อมาตัวเคสามสองอย่างนั้นแหละมาเข้าไปหนึ่งร้อยสี่ สี่ยังไงต่อยังไหลทุกคนมายังไงต่อ โหทุกคนได้มา สองร้อยเจ็ดนะคะทุกคนรางวัลก้อนโตเรานะคะ โอเคค่ะไปกันต่อเลยค่ะทุกคน อีกแปด free spin เรายังไงต่อ เจ็ด อะไรกันครับเนี่ย อีกห้าอีกสี่ ทุกคนมันเริ่มแห้วแล้วอ่ะ นั่นแหละจ่ายหน่อยเอออย่างนั้นแหละจ่ายอีกสี่ ยังไงต่อ โอ้โห scatter อีกตัวเดียวก็ ฟรีในฟรีให้เราแล้วทุกคนโอ้โหมัน ติ๊กตักอะไรขนาดนั้น สาม โอ้โหฉันนี่ก็ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดยังไงต่อยังไหลอยู่ไหมเลขสิบแถวสาม ยังไงต่อมาไม่แถวสิบ โหเสียดายนะคะไม่มา ก็ถือว่าได้สองร้อยเจ็ดเจ็ดแล้วนะคะทุกคน มา เราเอากำไรเรากลับมาสักนิดสักหน่อยนะคะทุกคน มา เฮ้ยอย่างนั้นแหละยังไงต่ออะไรอีกไหมเออมันต้องอย่างนั้นสิเอแถวสอง เอแถวแรก โอเคเอเอ รางวัลเมกะนะคะทุกคนสามร้อยเก้าสิบหกนะคะทุกคนรอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเอ้ยฉันนี่เข้าไปทุกคนยังไงต่อ โอ้โหยังไหลอยู่นะคนตอนนี้เป็นวายเลยนะคะ โอเคทุกคนช็อตนี้สองร้อยแปดสิบแปดแล้วนะทุกคนยังไงต่อทุกคนยังไหลอยู่นะคะทุกคน combo อยู่นะคะโอเคทุกคน โอ้โหทุกคนมันมาจ่ายให้เรารอบหลังแล้วจริงๆอ่ะทุกคน โอเคถือว่าได้กำไรกลับมานิดนึงแล้วอ่ะทุกคนหกร้อยสี่สิบแปดนะคะตอนนี้เออก็กำไรก็พัน พันแปดร้อยแล้วทุกคนเงินรวมแล้วนะคะตอนนี้ หนึ่งร้อยหก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสองทุกคนโอเคไม่ไปต่อแล้วนะคะทุกคนไม่แนะนำให้โล่งมากเลยนะคะทุกคน สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ